ถ้าพูดถึงความสวยความงามนะคะ ใครๆก็อยากจะสวย ใครๆก็อยากจะหล่อ แม้ว่าวัยจะล่วงเลยไปแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ยังหานวัตกรรมใหม่ๆนะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นนะคะ ยังมีใบหน้าที่เต่งตึงค่ะ เราก็เลยได้ยินชื่อของการร้อยไหมทองคำนะคะ หลายคนนิยมที่จะไปทำกันแม้ว่าราคาจะสูงก็ตามค่ะ แต่ว่าล่าสุดนี้มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าคนที่ร้อยไหมทองคำอาจจะมีปัญหาเวลาที่ทำ MRI เนื่องจากว่าทองคำนั้นถือว่าเป็นโลหะชนิดหนึ่ง อาจจะทำให้รูปหน้านั้นเบี้ยวไปได้ โอ้โห ถ้าฟังแบบนี้แล้ว คนที่กำลังคิดจะไปทำหรือคนที่ทำอยู่แล้วนะคะ
หนาวเลย
คงจะสงสัยว่ามันจะมีผลอะไรหรือไม่ คุณอานนท์สุทธิธรรมามีคำตอบค่ะ
ไหมทองคำกว่า 60 เส้นมูลค่าเส้นละกว่า 200,000 บาท ที่ฝังอยู่ใต้ใบหน้าทั้งสองข้าง เมื่อเอ็กซเรย์ออกมาจะเห็นลักษณะคล้ายเส้นผม แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมบอกว่าเส้นไหมทองคำเหล่านี้อาจจะกลายเป็นปัญหาได้ในอนาคต หากต้องเข้าเครื่องสแกนใบหน้าด้วยเครื่อง MRI หรือการเอ็กซเรย์ด้วยแม่เหล็กไฟฟ้า เนื่องจากทองเป็นโลหะ เมื่อเข้าเครื่องนี้จะเกิดความร้อนสูง
เหมือนสิ่งแปลกปลอมในร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราร้อยเข้าสู่ใต้ผิวหนัง จะไม่เกิดปฏิกิริยาภายในผิวหนัง ในการทำให้ตัวไหมทองคำเนี่ยละลายหายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยไหมทองคำถ้าอยู่ใต้ผิวหนังเนี่ยจะยังอยู่คงรูปตลอดไป 10 ปี 20 ปี 30 ปี นะครับ และตอนนี้ ในทางวงการทางการแพทย์เนี่ยยังไม่สามารถ remove ก็คือเคลื่อนย้ายไหมที่เราร้อยเข้าไปเอาออกมาได้
แต่อีกมุมหนึ่งคลินิกที่ให้บริการร้อยไหมทองคำก็ยืนยันว่ามีลูกค้าที่มีชื่อเสียงในสังคมกว่า 500 คน และยังไม่เคยเกิดปัญหารุนแรง บางคนเข้ารับการตรวจด้วยเครื่อง MRI ทุกปีก็ปกติดี จึงมองว่าเรื่องนี้กลายเป็นการจงใจดิสเครดิต คลินิกที่เปิดให้บริการเพียงเจ้าเดียว
สามารถผ่านเข้าเครื่อง MRI ได้ตามปกตินะคะ ซึ่งมีข้อยืนยันจากทางของที่บริษัท GoThread ในประเทศทางยุโรปนะคะ อันนี้เป็นเอกสารที่เขาใช้ยื่นขอ CE ก็เหมือนคล้ายๆเป็นขออย.ในทางบ้านเขาอะค่ะว่าการที่ผู้ป่วยมาใช้บริการร้อยไหมทองคำสามารถจะผ่านเอ็กซเรย์ นะคะ CT สแกนรวมถึง MRI ได้นะคะ โดยเขาให้หลักฐานว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นโลหะที่มีความมีเหนี่ยวนำของคลื่นแม่เหล็ก แต่จะเป็นคลื่นที่เบาบางมาก ฉะนั้นจะไม่มีผลในการที่จะให้ใช้ในการเข้าเครื่อง MRI นะคะ
ขณะที่ลูกค้าที่มาใช้บริการร้อยไหมทองคำเป็นประจำ และมีเส้นไหมใต้ผิวหนังนับร้อยเส้นบอกว่ายังไม่เคยได้รับผลกระทบจากการร้อยไหมทองคำ
ก็เขาก็ถามว่ามีโลหะอะไรอยู่ในตัวเงี้ยเขาก็ดูว่าเราไปประสบอุบัติเหตุอะไรมาแล้วถึงจะมีโลหะอยู่ในตัว
อืม อืม
แต่มันไม่ใช่เราบอกเราร้อยทองมา
อืมแล้วหมอว่าไงบ้างครับ
ก็หมอเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรมันไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับร่างกายเราแล้วเพราะว่าเราเป็นโรค Stevens Johnson syndrome เนี่ย Stevens Johnson syndrome คือโรคแพ้ยาอย่างรุนแรง ตัวเนี้ยจริงๆแล้วการที่จะเอาอะไรเข้าร่างกายเนี่ย มันต้องแบบคิดให้หนัก เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดมากกว่าคนอื่นถึง10 เท่า
การทำศัลยกรรมความงามด้วยนวัตกรรมทางการแพทย์ใหม่ๆ เป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคล แต่เรื่องความปลอดภัยหลังลงทุนเสริมความงาม ก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญ เพราะหากเกิดความผิดพลาดขึ้น ผลร้ายยากจะเกินแก้ไข เอกลักษณ์นามวงศาถ่ายภาพ อานนท์สุทธิธรรมา ข่าว 5 หน้า 1 รายงานครับ
นะคะบางฝ่ายนะคะก็บอกว่าการร้อยไหมนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ มีคนไข้ที่ทำแล้วแล้วก็ไปทำ MRI ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไร ในขณะที่อีกฝ่ายก็บอกว่ามันมีผลกระทบสรุปข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะคะเช้านี้เรามีแขกรับเชิญที่จะมาไขข้อข้องใจนะคะนายแพทย์กมลวัฒนไกรเลขาธิการสมาคมศัลยกรรมแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณหมอผมก็เพิ่งเห็นนะครับร้อยทองก็เป็นยังไงผมขอถามเข้าเป้านะคุณหมออันตรายป่ะครับ
อาจารย์ ครับ การร้อยทองเนี่ยครับก็เป็นการร้อยไหมชนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นเอาเป็นพวกทองเนี่ย ตัวทองเองเนี่ยเป็นถ้าเป็นทองบริสุทธิ์ก็เป็นทองคำบริสุทธิ์นะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่มีคนนำมาใช้
ครับ
ถามว่าอันตรายไหมมันเป็นสิ่งแปลกปลอมชนิดหนึ่งของร่างกายที่
ครับ
เราเชื่อสมัยก่อนว่าไม่ค่อยมีปฏิกิริยาต่อร่างกายแต่มันก็คงค้างในร่างกายนะครับมันตกค้างในร่างกายตลอดมันอยู่ถาวรตลอดไปนะครับ
อืม
ถ้าเผื่อมีการติดเชื้อมีการอักเสบเกิดขึ้นก็เกิดคือปัญหาแล้วครับหรือผิดรูปผิดร่างเนี่ยการเอาออกก็ยุ่งยากนะครับ
มันเคยมีกรณีไหมคะคุณหมอของคนที่ทำไปแล้วแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วทางสมาคมได้รับทราบข้อมูล
ครับ ครับรับทราบข้อมูลจากทางแพทย์ในสมาคมมีบ้างที่มีปัญหาก็เกี่ยวกับการ การไม่สม่ำเสมอของผิวหนังอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็นอันตรายอย่างที่ว่าไปเข้า
ค่ะ
MI แล้วเกิดปัญหาอะไรทั้งหลายเหล่านี้ทางเรายังไม่เคยทราบยังไม่เคยพบเรื่องนี้นะครับ
ครับคุณหมอครับถ้าเกิดเรายังมีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมแต่ก็ยังเดินหน้าที่จะทำกันต่อนะครับตรงนี้จุดยืนของทางสมาคมเป็นยังไงบ้างครับได้มีการพูดคุยในระหว่างหมอด้วยกันไหม
ครับ โอเคผมเรียนให้ทราบนะครับเรื่องของการเทคนิคการใช้ไหมในการดึงหน้าเนี่ยผมเองศึกษามาประมาณสัก10 ปีแล้ว
ครับ
อืม
ไหมทุกประเภทที่มีระบบขึ้นมาตั้งแต่ก้างปลาขึ้นมารูป smart cone ทั้งหลายแหล่ขึ้นมาเนี่ยครับ ศึกษามาถึงช่วงหนึ่งปัจจุบันเนี่ยมีเรื่องถึงช่วงของการร้อยไหมที่เป็นไหมละลาย
ค่ะ
ร้อยโดยที่ไม่มีการเกาะเกี่ยวกับไหมทองสองอย่างเนี่ยเป็นจุดที่ทางผมเองแล้วก็ทางแพทย์ในสมาคมบางหลายท่านเนี่ยครับเราไม่ได้เห็นด้วยกับวิธีการนี้นะครับแต่ไม่ได้อยาก against โดยทางวิชาการนะครับไม่อยากจะไปต่อต้านกันโดยตรงนะครับว่ามันอันตรายคือเราเชื่อว่าเราจะมองว่าวิธีการใดนำมาใช้ทางการแพทย์เนี่ยเราต้องดู2กรณีอันที่1ได้ผลจริงไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับได้ผลสมกับตามที่โฆษณาไหมอันที่2อันตรายหรือไม่นะถ้าแยก2ประเด็นนี้เราจะมองได้ชัดเจนอันที่1คือการร้อยไหมโดยส่วนที่ไม่มีการเกาะเกี่ยวที่ใช้ใน2กรณีที่พูดถึงเนี่ยคือการใช้ทอง หรือการใช้ไหมละลายนะฮะมันเราเชื่อว่าที่เราไม่ใช้เพราะเราเชื่อว่าการได้ผลของเขาเนี่ยมันไม่มากอย่างที่เรา คิดไว้
ครับ
คุณสอดไหมเข้าไปในใบหน้าเพื่อหวังให้เกิดการอักเสบของใบหน้า
อืม
นะและเกิดการบวมขึ้นมาช่วงหนึ่งก็คงจะได้ผลระยะหนึ่งนะครับต่อไปก็จะสลายไปก็ไม่ได้ผลมากมายนักนะครับ
ครับ
แต่นี่กรณีของทองเนี่ยการได้ผลเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะ สูงกว่าการใช้ไหมละลายนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเรามองในแง่ว่ามันเกิดการคงตัวในร่างกายมีการอักเสบในร่างกายอยู่นานนะครับก็จะมีการอาจจะเป็นการตึงการยกอย่างที่เขาต้องการเนี่ยอยู่ในระยะหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามองในแง่ความปลอดภัยแล้วเนี่ยทองเป็นสิ่งที่มันค้างอยู่ในร่างกายนะครับเราก็คงจะฝ่ายที่โปรก็คงจะพูดว่าไม่มีอันตรายเป็นสารบริสุทธิ์เจาะหูยังใช้กันอยู่เลย
ค่ะ
นะครับแต่ว่า ยังไงก็ตามเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมในร่างกายถ้ามันค้างอยู่นานเกินไปเนี่ยก็ย่อมจะเกิดถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นก็จะเป็นเรื่องที่ ผู้ป่วยก็ต้องเกิดปัญหาแล้วครับนะครับแพทย์ก็ต้อง
มันมีการรับรองอะไรไหมคะจากองค์การนานาชาติหรือว่าสมาคมแพทย์อะไรบ้านเรา
ครับในทางมาตรการร้อยไหมทองเนี่ยหรือการร้อยไหมทั่วไปเนี่ยถ้าถามว่าเป็นมาตรฐานทางการแพทย์ หรือยังเนี่ยยังครับนะฮะเป็นทางเลือกอันหนึ่งนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
เป็น
อืม
ชัดเจน
ทางเลือกอันหนึ่ง
คุณหมอครับทีนี้เนี่ยผมต้องเรียนถามในส่วนหนึ่งก็คือว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับจะเพราะว่าเรามีเทคโนโลยีการแพทย์ต่างๆหลั่งไหลเข้ามาบ่อยมากๆเลย
ครับครับ
ประชาชนเองก็บอกจะไปค้นในเว็บมันก็มีข้อมูลทั้งสองฝ่ายเลยอันนึงก็บอกโอ้ยดีอันก็บอกว่าโอ้ยมันอันตราย
ครับ
ถ้าเป็นภาคประชาชนอยากจะสวยอยากจะหล่อเนี่ยเราจะไปทำยังไงถึงจะได้ข้อมูลซึ่งคิดว่าแม่นยำและตรงที่สุดครับคุณหมอ
ถ้าถามผมก็ต้องตอบว่าข้อมูลจากสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทยนะและสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งเสริมสวยแห่งประเทศไทย
ครับ
เป็นข้อมูลที่เป็นทางวิชาการที่เราเลือกเฉพาะ สิ่งที่เราเห็นว่ามัน ได้ผลเป็นมาตรฐานจริงๆอันไหนที่เป็น alternative เป็นทางเลือกอันหนึ่งเราจะไม่แนะนำนะครับ
ครับ
ก็คือว่าสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทยเรามีเว็บไซต์ของสมาคมนะครับ
โอ้
ผมขออนุญาตให้ตอนนี้นะฮะเรียกว่า
ได้ค่ะ
เอาเลยครับคุณหมอ
www. นะฮะจุดแล้วก็ plastic surgery นะฮะ plastic นะฮะ surgery plastic surgery นะฮะ
ครับ
.or.th นะครับนี่ก็เป็นเว็บไซต์ของสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทย
โอ้ครับ
ก็อีกอันสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งเสริมสวยก็เป็นเว็บไซต์ที่ลิงก์ถึงกัน
ครับ
ก็สามารถให้ข้อมูลทางนี้ได้ หรือหมายเลขโทรศัพท์ของสมาคมนะครับ 027166214 ครับเป็นสมาคมศัลยแพทย์
02 ขออีกครั้งครับอาจารย์
027166214 ครับ
7166214นะครับอาจารย์ครับสมมติมีคนมีคำถามอาจารย์และอยากจะเข้าไปถามเนี่ยมีการเปิดสายเพื่อที่หรือว่า
ครับครับ อ๋อ มีเว็บบอร์ดของสมาคมครับเรามีเว็บบอร์ดของสมาคมอยู่นะครับ
สามารถตอบ
อืม
ครับ
ค่ะนอกจากการร้อยไหมแล้วมีนวัตกรรมอื่นๆหรือว่าการศัลยกรรมประเภทอื่นๆไหมคะที่คุณหมออยากจะให้คำแนะนำแล้วก็เตือนกับคุณผู้ชมที่มักจะนิยมไปทำกันเวลานี้
การทำศัลยกรรมหลายๆอย่างผมคิดว่า มันก็มีหลายอย่างถ้าบรรยายมาก็คงมากมายนะครับศัลยกรรมแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำนำมาใช้เนี่ยเราต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ศึกษาให้ดีข้อมูลทั้งหลายแหล่ที่ผมเรียนให้ทราบทั้งจากสมาคมจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยหาข้อมูลให้ดีก่อนว่าวิธีการผ่าตัดนั้น ได้รับเป็นมาตรฐานหรือยังแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ระมัดระวังไว้อย่างหนึ่ง
อืม
วิวัฒนาการทางการแพทย์อะไรก็ตามที่มีการโฆษณามากๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
โฆษณาชักชวนมากๆเนี่ยผมคิดว่า ก็ไม่ควรจะ ไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับในทางการแพทย์เราครับต้องเรียนไปก่อนเพราะว่าผมว่าอะไรที่ดีจริงเราไม่ต้องโฆษณา
ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อน
ค่ะ
นะครับจะไม่มีการโฆษณา
อืม
ก็บอกว่าการทำศัลยกรรมถือเป็นความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลก่อนการทำหรือ
แน่นอน
ทำกับคนนึงดีมาทำกับเราอาจจะไม่ดีก็ได้ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องครับมันไม่แน่นอนนะครับผมคิดว่าไม่มีแม้กระทั่งตัวผมเองหรือใครก็ตามนะ
ไม่มีสูตรตายตัวหรอกคุณหมอ
ค่ะ
ครับไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปตลอดไปนะครับเราก็คงจะต้อง
ครับ
ศึกษาวิธีการให้ดีศึกษาผลกระทบเพราะแทรกซ้อนศึกษาว่าผู้กระทำมาแล้วคนอื่นเนี่ยได้ผลดีแค่ไหนอย่าดูแค่คำโฆษณาคำอ้างอิงอย่างอื่นนะครับ
อืม
ครับ
นะ
ชัดเจนมากนะ
การทำศัลยกรรมทุกครั้งต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะคะบางทีดูแล้วคุณหมอท่านเดียวกันทำให้คนนึงสวยทำให้เราอาจจะไม่ได้สวยก็ได้นะคะ
นะครับก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับเอาละครับก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์หมอเป็นอย่างสูงขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ครับ